สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะแหม่มพาคุณผู้ชมนะคะมาชมที่ดินเนื้อที่106ตารางวาตั้งอยู่ที่หมู่1นะคะบ้านสันเทียตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานี่นะคะจะเป็นที่ดินที่เราขายอยู่นะคะรูปแปลงนะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ติดถนนสาธารณประโยชน์2ด้านเลยนะคะคุณผู้ชมด้านหน้านะคะจะอยู่ด้านฝั่งโน้นนะคะความกว้างประมาณ15เมตรบวกลบและเขาก็จะติดถนนด้านนี้นะคะซึ่งเป็นด้านข้างนะคะประมาณ39เมตรนะคะและถนนด้านข้างนี้นะคะเป็นถนนที่ ตรงนี้นะคะจะเป็นคอนกรีตแต่ว่าปัจจุบันนี้ฝั่งที่ติดกับของที่ดินที่เราขายเนี่ยเขาจะต้องมาพัฒนาต่อนิดนึงนะคะแต่ว่าความกว้างของถนนนะคะคุณผู้ชมประมาณ8เมตรเลยนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นคอนกรีตอย่างดีนะคะสำหรับที่ดินปัจจุบันนะคะเป็นที่ว่างเปล่านะคะก็จะมีเป็นต้นมะขามเทศนะคะต้นมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยนะคะคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินจะปลูกบ้านสวยๆแบบแนะนำแปลงนี้เลยนะคะเป็นโฉนดคุดแดงด้วยน.ส.4 จนะคะเป็นคุดแดงเลยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมด้านหน้าแปลงที่ดินสักนิดนึงนะคะนี่นะคะก็จะเป็นบริเวณนี้คือเป็นที่ว่างๆเลยแล้วก็แปลงนู้นก็จะเป็นเพื่อนบ้านแปลงนี้เข้าจากถนนสุรนารายณ์ประมาณ200เมตรเท่านั้นเองฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นอันนี้แบบไม่แน่ใจว่าเป็นป่ากกหรือป่าทูบนะคะก็คือเป็นที่รกร้างว่างเปล่าของเพื่อนบ้านนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยคือจะมีถนนสาธารณประโยชน์ที่กว้างมากเลย8เมตรนะขั้นอยู่นะคะส่วนที่ดินก็เป็นแบบไม่ใช่ที่ต่ำนะคะคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมจะมาถมเพิ่มอีกก็ได้นะคะนี่นะคะก็จะเป็นฝั่งด้านข้างนะคะที่ดินไม่ได้ล้อมรั้วไว้นะคะหากคุณผู้ชมซื้อไปแล้วต้องการมาปลูกบ้านนะคะจะถมดินเพิ่มก็ได้นะคะหรือว่าจะยังไม่ได้ปลูกสร้างอะไรก็เก็บไว้ก่อนได้เพราะว่ายังไงที่ดินของเทศบาลเนี่ยเราก็ค่อนข้างมีมาไม่บ่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้คือถือว่าอยู่ในตัวเทศบาลโนนไทยเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเข้ามาจากถนนสุรนารายณ์เนี่ยแค่200เมตรเท่านั้นเองส่วนตรงบริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมคะเขาก็จะเป็นด้านหน้านะคะ นี่นะคะที่ดินแปลงนี้เขาจะติดถนน2ด้านตรงนี้คือด้านหน้านะคะคุณผู้ชมแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นด้านข้างนะคะด้านหน้าเขาก็จะมีต้นมะพร้าวด้วยนะคะจะอยู่ด้านหน้า นี่นะคะตรงนี้แบบยืนอยู่ในส่วนของแปลงมุมเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าคุณผู้ชมได้รับพิกัดนะคะหากคุณผู้ชมต้องการมาชมที่ดินแปลงนี้เราขอพิกัดมาพิกัดเนี่ยเราจะปักไว้ตรงประมาณนู้นพี่นะคะเดี๋ยวเราปักพิกัดใหม่ได้ไหมเราปักตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็เข้ามาในซอยเนี่ยเขาจะมีเป็นห้องเช่าด้วยคือตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีป้าย
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องบอกน้องท่านผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับเนื่องจากว่าพิกัด
ค่ะ
GPS นะครับก็เวลาเราปักแล้วครับเราปักตรงแปลงนะครับแต่ว่า
อ๋อ
การนำทางจริงๆนะครับ
หาทางเข้าไม่เจอใช่ไหมคะ
เขาอาจจะ ไปจุดสิ้นสุดของพิกัดแต่ละพิกัดนะอาจจะแตกต่างกันไป
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการกดพิกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็หากสนใจสงสัย ในรูปแปลงในรายละเอียดการเข้ามาแปลงที่ดินก็สามารถโทรถามเราได้นะครับผม
ค่ะ โทรได้เลยนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะสามารถโทรติดต่อสอบถามแบบได้ตลอดเวลาที่เบอร์ 0638412188 นะคะ แอดไลน์ ID 0638412188 นะคะติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับหากสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรสอบถามเราได้ตลอดเวลานะครับแต่วันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ